สวัสดีโจโจท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Man Man เกมที่เราต้องรับบทเป็นฆาตกรต่อเนื่อง โดยที่ฆาตกรต่อเนื่องอันนี้ผมไปอ่านพล็อตเรื่องมา The Man Man เนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ไม่มีกระดูก เออ ประมาณว่าแบบยังไงเดี๋ยวไม่มีกระดูกหมายถึงยังไง เออ แต่เขาบอกว่าเขายังเป็นอันตรายนะฮะ อันนี้ก็คือเกมที่อยู่ในเว็บไซต์นะฮะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะ เป็นเกมฟรีที่เขาทำออกมาให้กับพวกเราเนี่ยสามารถไปเล่นได้นะไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดเข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะฮะอยู่ด้านล่างนี้นะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันดีกว่านะว่าแมนแมนที่พูดถึงเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงนะไปดูกัน อ่ะเริ่มต้นมานะฮะก็อันนี้อะไรอะ เสียงวิทยุเหรอ ประมาณว่าส่งผลให้มีผู้ติดเชื้ออะไรเนี่ยซัลโมเนลล่านะฮะท้องเสียรวมห้าสิบห้าคน แล้วก็ฉันเดาว่าพวกเขาอะไรเนี่ยงานพรอม แล้วก็อะไรค่ำคืนความทรงจำ สักอย่างหนึ่ง สำหรับรุ่นสุดท้ายของเรานะฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยที่พูดถึงเนี่ยแมนแมนนะฮะแล้วก็มันมีถึงอะไรเป็นขนาดใหญ่เหรอ ทางการเตือนว่าแม้เขาจะไม่มีกระดูก แต่เขายังเป็นอันตรายต่อชีวิต อ่า อย่างยิ่งเลยนะ ทางการบอกว่าให้ประชาชนเนี่ยล็อกประตูและปิดหน้าต่างตลอดเวลานะฮะอ่า แล้วก็สำหรับข่าวภาคค่ำนะฮะ กลับไปที่รายการปกติของเรา เออ อะไรเนี่ย สำหรับเพลงนะฮะก็ชื่อว่าอะไรเนี่ยหลับถึงวอลุ่มยี่สิบห้า เริ่มแล้ว เรารับบทเป็นแมนแมน มันก็จะมีปุ่มให้เรานะอะไรเนี่ยกด W กด W แล้วอะไรอ่ะ กด Q กด E กด S กด A กด D แล้วเราอยู่ตรงอ้าวหัวโผล่ อ๋อคือเราอยู่ใต้เตียง แล้วยังไงกดเดิน กดเดินออกมา เดิน เดินนี่คือเดินแล้วเหรอ คือทำยังไง เราคือนักฆ่าที่อยู่ใต้เตียง โผล่หัวออกมาแล้ว โผล่โผล่ออกมาแล้วยืนยังไง กด S กด D กด A กด Q กดโอ้ยหัวโขกปก เดินยังไงอะ กด Q E อ้าวเด่นเต้นเต้นใหญ่เอาหัวโขก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย Get the knife คือให้เราไปเอามีด เอามีดมาทำอะไรหัวหัวโขกไม่ คือเอาเอามีดมาทำอะไรเอามีดมาฆ่าคนที่นอนนี่เหรอ แล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ย เอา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 เดี๋ยวมันตื่นหรอก เอา ถอยหลังถอยก่อน <laughs> ข้ากระเด้าพื้น อยู่ไหนอะมีดอะ โอ้ย บ้านแม่งจะบึ้มอยู่แล้ว เอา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  <laughs> เออผมว่าเราอย่าเป็นฆาตกรเลยนะเราไปหาหมอเถอะถ้าไม่มีมีเรี่ยวมีแรงไม่มีกระดูกอย่างนี้นะ เดี๋ยวไอ้ห่าแล้วก็ตื่นแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วบ้านนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าบ้านบึ้ม ของแท้ โอ้ยทำไมเป็นฆาตกรแล้วมันลำบากขนาดนี้ แล้วผมจะถอยยังไงเฮ้ยเฮ้ยยืนได้ด้วยเหรอ กดอะไรอะกด S S รัวๆ S รัวๆ S รัวๆกลับเข้าที่เดิม กด เอ ดี ขาอ่อนแรงแล้วเราจะไปฆ่ามันได้ยังไง โอ้โห กูจะออกจากตรงนี้ยังไงวะเนี่ย ดึบดึบดึบ มีดอยู่ไหนอะ เอาเอาเอาดึบไป ดึบดึบเออเออเอาเข้าเข้าเข้าที่เดิมอีกเอา ไปทางไหนอะเอาเอาเอากูไปแล้วโต๊ะเตอะ เอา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  กูไปแล้วเอา เดี๋ยวไอ้คนที่มันนอนอยู่มันก็ตื่นหรอกเอาเอาเอาโต๊ะเต๊ะกูไปหมดแล้วเอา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  เอา เฮ้ยช่วยกูด้วยมึงตื่นมาช่วยกูหน่อยกูจะฆ่ามึงแต่กูไปไม่ได้อ่ะเฮ้ย เอาดิ้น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  เออผมพยายามเต็มที่เลยนะฮะแต่ว่า ผมติดละ มายังไงอ่ะ โอ้ย กดจนนิ้วกูจะล็อกอยู่แล้วเนี่ย เออเออเออ เออเอาเอาเอา เอาเข้าไปเอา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 เราจะหลุดพ้นจากตรงนี้หรือยังเราจะหลุดพ้นจากตรงนี้หรือยัง เรามีดมึงอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ในตู้เสื้อผ้าหรือเปล่า เราเข้าไปดูสิ เปิดประตูให้ฉันหน่อย สวัสดีมีดอยู่ตรงไหนอย่าเพิ่งตื่นมานะมาหามีดก่อน ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุกได้ปะเนี่ยลุกได้ปะเนี่ย ลุกได้ปะเนี่ย โอ้ยฆาตกรไม่มีกระดูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะลุกได้ โอ้โห เออเสียงอะไรเหมือนเสียงกระดูกหักแต่มันบอกไม่มีกระดูก แล้วเสียงอะไรไม่เก้าอี้มันขวางทางกูแล้วกูจะไปยังไงเนี่ยโอ้เอาหัวโขกแม่งเลย เอาเอาเอา เอา เฮ้ยช่วยกูด้วยครับผมไปหามีดไม่ได้ผมติดเก้าอี้ เป็นฆาตกรที่แม่งน่าลำบากที่สุดในชีวิตแล้วเนี่ยตั้งแต่เล่นมา โอ้ ทำไมมันดูลำบากอย่างนี้ เออเสียงเหมือนกระดูกหัก เอ้ยอะไรน่ะโอ้ยมีดอ๋อมีดอยู่นั่นเอง ได้เลย รับบทเป็นฆาตกรที่ น่าสงสารที่สุด ถ้ามันลำบากขนาดนี้ก็อย่าไปฆ่ามันเลย อือ อือ หน้าไถเข้าไปโอ้ยหัวโขกเออ <laughs> มีดจ้ามาหากูหน่อย ลำบากเหลือเกินโอ้ยติดแขนติดครับเอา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  โต๊ะเตอะกูเอาเอาเอา โอ้ยไม่แขนกูติด อย่า โอ้เราจะลุกขึ้นไปหยิบยังไงวะเนี่ย โอ้ มันลำบากเหลือเกิน เกิดเป็นฆาตกรนี่มันช่างลำบากยากเย็นเอ้า มีด มีด มีดเข้ามือไม่ได้ยังไง อะไรนี่คืออะไรคิวดาเรล คิวดาเรลกด spacebar อันนี้คืออะไรมีดถึงตัวเองเหรอ <laughs> อืมมีมีดแล้ว เมื่อกี้กูใบกูเอาหน้าไถไปคราวนี้กูหลังไถไป เออ อืม นั่นเร็วมึงอย่าเพิ่งตื่นนะรอกูก่อน โอ้ย <laughs> กูจะเข้าไปทำไมใต้โต๊ะเนี่ย วายเออเอาเอาความแม่งเข้าไปเอาเอา เอาเอา เราต้องกลับไปฆ่าดาเรล ความพยายามที่ไหนเราจะได้ดีนะ มึงจะแถไปอย่างนั้นเลย เออเลี้ยวได้ไหมเลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยว อ๋อเอาเลี้ยวได้ อ๋อนี่คือแขน แขนข้างซ้าย รัวๆไปโอเค แล้วก็กระดึบไปด้านหน้า ซ้ายไปโอเค อืออือ อือมึงยังใส่ผ้าอ้อมอยู่เลยโอ้โหดูหน้าดูตาฆาตกร ฟันฟันนี่คือไม่เหลือใช่ไหมเพราะอะไรเพราะไปถูกับพื้นมาใช่ไหม อือ อืม อย่าเมืองไปโดนทีวีถอยกลับมามือไม่รักดี กลับมา หัวไปสิ ไปสิ เดินหน้าถอยหลังอ่าขาก็ขาช่วยกูหน่อย อ่ะมันไปไม่ได้ติดเก้าอี้หานี่อีกเอ้า ไป อือ อืม เดี๋ยวเร็วจ๋ารอกูก่อนกูกำลังจะไปถึงมึงแล้วอีกสักนิดนึง ไปสิ เออ มันลำบากขนาดนี้ เกิดเป็นฆาตกร <laughs> เอาหน้าไถผมเดินไป เอาหลังไถมันไม่ไปอ่ะ อืออือ อือ อือ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ไหนอือ มีดมา โอ้กูจะไปถึงไหมเนี่ย มันจะตื่นไหมเนี่ยไอ้ดาเร็วเนี่ย ดังขนาดนี้ตุบตับตุบตับตุบตับ เออ ไปสิ เออ เออเอาขาไปแล้ว เออมาแล้วมาแล้วเข้าห้องมาแล้วเข้าห้องมาแล้วเข้าห้องมาเข้าห้องมาอืออืออือแล้วกูจะติดโต๊ะไหมเนี่ยอืออืออือ ได้เร็วอีกนิดนึงกูจะข้ามได้แล้ว <laughs> คอติดโต๊ะ ไอ้โต๊ะเวรนี่ก็มึงอย่าขวาง กูขอข้ามมึงหน่อย โต๊ะโต๊ะลงไปอืออือ อือ อีกนิดเดียวเอาเร็ว ขอขอฉับหน่อย โต๊ะ ลงเลย โอ้ยชีวิต เออ เอา เอา เชี่ยอะไรเนี่ย คืออะไร calling car คือไอ้เชี่ย ฆาตกร มึงมาฆ่าก่อนได้ยังไงเฮ้ยเฮ้ยลุกได้ลุกได้ฟันมันฟันมันขมดบอกคันไอ้นี่เออเออ เอ้า ตาย you kill you kill him เราสามารถฆ่าฆาตกรที่มันเป็นฆาตกรก่อนหน้าเราได้ Final Time นะฮะแปดนาทีสี่วินาที โบนัส Objective นะฮะ Find the Stars นะฮะ แล้วก็ Move ที วี to bedroom อ่ะ กูไปอะไรยังอ๋อ มันมี Objective ก็คือมีภารกิจให้เรานะฮะ สามารถ ค้นหา stash stash นี่คืออะไรวะ มันคืออะไร ค้นหาอะไร stamp stamp เหรอ ของสะสมเหรอ แล้วก็ move ที วี ก็คือเราต้องเอาทีวีเข้าไปที่ห้อง bedroom นะฮะ แล้วก็ฆ่า cow to the bedroom แล้วก็ ภารกิจของเราคือ under a minute ฮะ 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 มันบอกว่าให้เราชนะโดยที่ ใช้เวลาน้อยกว่านั้นหนึ่งนาทีเหรอ มันจะบ้าไป <laughs> ว่าก็จะการไปถึง โอ้ แต่ก็จบแล้วนะฮะ ก็คือเราสามารถฆ่าได้นะฮะ เดี๋ยวมาดู part หน้านะ เผื่อเราจะไปหาของสะสมแล้วก็ ไปทำภารกิจอื่นนะฮะสำหรับ part นี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมแมนๆ จบง่ายมากนะฮะ ขอบคุณนะฮะสำหรับเว็บไซต์แล้วเดี๋ยว ถ้ายังไงอยากเล่นนะฮะ ไปเล่นฟรีได้ในเว็บไซต์นะฮะ ในลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะสำหรับ part นี้ขอบคุณ part หน้าเจอกันใหม่ ไปละ